สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูคนโสดแล้วก็ท่านที่มีคนคุยนะคะเป็นยังไงบ้างคนโสดจะมีใครมาชอบมาจีบหรือเปล่าในเดือนสิงหาคมนี้และท่านที่มีคนคุยนะคะคุณและเขานั้นจะมีการที่จะได้ พัฒนาให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเขาจะเป็นคนที่ใช่จะเป็นคนที่ดีกับเราหรือเปล่าด้วยนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพนะคะเรื่องทั่วๆไปแม่หมอจะดูให้ด้วยนะคะว่าระยะนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะชีวิตสุขภาพจะยังดีอยู่หรือเปล่าจะยังรอดกันหรือเปล่าในช่วงระยะนี้นั่นเองนะคะ สำหรับพลังงานไพ่ก็จะพลังงานโดยรวมนะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะก็ต้องชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเองเนาะสำหรับการ ดูไพ่นะคะส่วนท่านที่ อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวเนี่ยก็สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะคะแม่หมอฝาก ID LINE ของแม่หมอที่ใต้คลิปนะคะการดูดวงของแม่หมอก็จะเป็นการดูแบบวันเดือนปีเกิดแล้วก็เปิดไพ่ควบคู่กันเพื่อความแม่นยำแล้วก็ความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะสามารถรู้ได้ด้วยนะว่าในช่วงเวลาที่มีคนมาจีบมาชอบเราหรือว่าเรากำลังเจอกับคนที่เราคุยใหม่ๆเนี่ยเป็นจังหวะในดวงชะตาของเราเจอเนื้อคู่หรือเปล่า และเขาจะดีกับเราไหมก็สามารถรู้ได้ส่องเขาได้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่พลังงานรวมไปก่อนนะคะลัคนาราศีก็ชมได้นะคะ ไพ่ก็จะมีการตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็สับเรียงเอาไว้แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะก็ เนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาในการรอคอยในการสับไพ่เรียงไพ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้ชมเลยนะ ไพ่หลักของชาวมีนนะคะคุณต้องการความมั่นคงในชีวิตมากๆเลยนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณค่อนข้างที่จะยังดีอยู่นะ เรื่องของการเงินนะคะการงานยังรอดได้ผ่านไปได้ถึงแม้ว่าจะมี สภาวะความกดดันเรื่องงานมีปัญหาให้ต้องแก้ไขบ้างเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เคยเกิดขึ้นก็ยังจะต้องค่อยๆแก้ไข นะคะในลักษณะที่อาจจะยากหน่อยนะในช่วงนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะแก้ไขไม่ได้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนเรื่องอันไหนที่ยังไม่สามารถที่จะแก้ได้ก็ปล่อยไปก่อนนะเพราะว่า ถึงแม้ว่าจะแก้ไม่ได้นะคะบางเรื่องเนี่ยก็ ไม่ใช่ว่าจะทำให้งานของเรานั้นเดินไปข้างหน้าไม่ได้ไงนะคะก็ต้องเนาะ ถูๆไถๆกันไปนั่นแหละในช่วงนี้นะคะ อย่าเพิ่งคิดออกจากงานนะที่แม่หมอเห็นในบางกรณีนะคะคุณอาจจะมีสภาวะความกดดันในเรื่องของที่ทำงานอยู่บ้างนะคะแต่ทีนี้ เป็น แค่สภาวะความกดดันของเราเป็นความไม่ได้ดั่งใจของเราเท่านั้นเองนะคะเป็นความที่เขาเรียกว่า ไม่ได้ตามที่เราต้องการนะคะ แค่นั้น ถ้าเราไม่แบบว่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เอาตัวเองเป็นมาตรฐาน หรือว่าอยากจะให้คนอื่นทำได้ดั่งใจเรา แม่หมอว่ายังดีอยู่นะในเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็ เรื่องของคนรอบข้างด้วย ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นที่ตัวเราทั้งนั้นเลยนะคะ ที่คิดว่าสิ่งนี้ไม่ได้ดั่งใจ หรือไม่ก็ลูกน้องบริวาร หรือว่าคนใกล้ชิดคนรอบข้างเพื่อนไม่ได้ดั่งใจเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปล่อยได้ปล่อยไปก่อนนะคะ ช่วงระยะนี้เนาะ เพราะว่า ยังไงซะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราต้องการ นะ ไม่ได้เป็นอย่างที่เรา มุ่งมั่นตั้งใจเอาไว้นะคะ ความสำเร็จมีไหม ก็มีบางเรื่องบางอย่าง บางเรื่องก็ผิดหวังด้วยเช่นกันนะคะ สภาวะความเครียดความกดดันนะ มีแต่คนอยากที่จะให้เราช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนรอบข้างก็ชอบมายืมเงินเราเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ให้ก็กดดัน ประมาณนั้นนะคะ มาขอพึ่งพาอาศัยเราค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าเขามอง เข้ามาว่าเรานั้นเป็นคนที่มีอันจะกินนะ เป็นคนที่มีอิสรภาพในเรื่องของการงานการเงินมั่นคงไงนะคะ และเห็นเรามีความเป็นอยู่ที่สะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยมาขอพึ่งพาอาศัยเราค่อนข้างที่จะเยอะ ขอยืมเงิน ขอให้เราช่วยนู่นนี่นั่น ส่วนใหญ่ก็หนีไม่พ้นในเรื่องของการเงินนั่นแหละนะคะ เนาะ เบียดเบียนเยอะนะช่วงนี้ โดนคนรอบข้างเบียดเบียน เดี๋ยวแม่หมอจะมาเปิดให้ เรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ จริงๆแล้วก็ไม่มีการล้มหมอนนอนเสืออะไรนะ แต่เพียงแค่ว่าเป็นความกดดันความเครียด ในเรื่องของการงาน แล้วก็เรื่องการใช้ชีวิตณปัจจุบันนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เรื่องของการลงทุนด้วยสินะ ซึ่งการลงทุนของคุณณตอนนี้เวลานี้มันยังไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการนะคะ หรือว่าไม่ได้เป็นอย่างที่เรา วางแผนเอาไว้นะคะ มันมีเรื่องฉุกเฉิน มันมีเรื่องที่กระทันหันเกิดขึ้นทำให้ เราจะต้องหยุดชะงักลงบ้าง หรือไม่ก็มาคิดแผนใหม่อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รอดูก่อนนะ สำหรับท่านที่กำลังลงทุนทำธุรกิจหรือว่ากำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อยากจะทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เบรกได้เบรกไว้ก่อน เก็บเงินเอาไว้ก่อนเนาะช่วงนี้ เพราะว่ามันจะมีเรื่องฉุกเฉิน จะมีเรื่องเกิดขึ้นแบบกระทันหัน ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน 3 ราศีแล้วนะคะ ที่แม่หมอเปิดมา The Tower ขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ เรื่องช็อกๆเกิดขึ้นนะคะ เรื่องที่แบบเขาเรียกว่า เกิดขึ้นแบบกระทันหัน ความวุ่นวาย ความเดือดเนื้อร้อนใจ หรือไม่ก็เป็นความ อะไรล่ะ ใส่ผ้าฟาดนะคะ ตึกพังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเกิดขึ้นรวดเร็วมากเลยอะ เพราะฉะนั้นแม่หมอว่าในช่วงเดือนสิงหากันยา 2 เดือนนี้คุณประคับประคองสิ่งที่คุณทำอยู่ให้ดีก็พอ อย่าเพิ่งลงทุนอะไรเพิ่มนะคะ หรือไม่ก็อยู่นิ่งๆไปก่อนนะคะ รอดูก่อน รอดูหลังตุลานะคะ เดี๋ยวสถานการณ์ของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ดีขึ้นอยู่นะคะ สิงหากันยาเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่นะ อันนี้แม่หมอดูจากดวงเมืองนะคะ เนาะ เป็นสภาวะความเครียดความกดดันนะคะ แล้วก็มีคนมาเบียดเบียนเรื่องการเงินเราอะไรอย่างเงี้ย ให้ก็กลัวจะเสีย เพื่อนเสีย พี่เสียน้อง ถ้าไม่ให้เขาก็กดดันเราอันนี้นะ เป็นการเขาเรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ ก็ลองดูนะคะ ช่วยได้เท่าที่เราไหวก็พอ จะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ คุณต้องการการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานใช่ไหม ชาวราศีมีน กำลังคิดวางโปรเจกต์เนี่ยสินะ มันจะไม่ได้ดั่งใจเห็นไหม The Hangman ยังไงซะ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณพยายามจะทำ พยายามลงมือนะคะ มันจะ มีการหยุดชะงัก เบรกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่า มีทั้งเรื่องวุ่นวาย มีทั้งเรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะ เรื่องสถานการณ์ที่เราต้องกักตัวกัน ไม่สามารถที่จะมาทำงานได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนงานก็มาทำงานไม่ได้ด้วย มาทำงานก็เสี่ยงเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่คนโสดจริงๆแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง คนโสดในช่วงเดือนนี้นะคะ จะมีใครเข้ามาหรือเปล่า ลักษณะเหมือนกับว่าคุณกำลังชอบใครสักคนหนึ่งอยู่ แต่ทีเนี้ยนะคะ คุณยังไม่แน่ใจในตัวเขา เพราะว่าในลักษณะที่เขาเจ้าชู้เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า เขาอาจจะคุยหลายคนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ชอบเขาแหละ แต่ยังไม่แน่ใจในตัวเขานะคะ มีคนเข้ามาชอบคุณจริงๆนะ ชาวราศีมีน ในช่วงของระยะนี้ โอ้ เอาละสิ อย่าเพิ่งให้ใจเขา ก็คือเป็นความปลื้มความชอบไปก่อน ถ้าคุณต้องการที่จะพัฒนาในความสัมพันธ์ในช่วงสิงหาคมนี้มันจะไม่โอเคเลยนะคะ จะไม่ดีเลย 10 ดาบเกิดขึ้น การที่เขาอาจจะมาทำให้คุณต้องเสียใจต้องเจ็บช้ำ แบบที่สาหัสเลยนะคะ <laughs> 10 ดาบเกิดขึ้นนะ The Tower ด้วยนะคะ การที่หลอกลวง ความไม่ได้จริงใจ เขาก็ยังเจ้าชู้อยู่ก็ได้ แต่คุณอาจจะรู้แล้วแหละว่าเขาเจ้าชู้ แต่ทีนี้เราก็อดใจไม่ได้นะคะที่จะชอบเขา ก็ขอให้เป็นความปลื้มไปก่อนนะคะ อย่าไปเสนอหรือไม่ก็อย่าไป พยายามเพื่อเขามาก อย่าไปเสนอผลประโยชน์ให้เขา เพราะว่าที่แม่หมอเห็นก็ยังเป็นในเรื่องของการเงิน การที่เขาอยากจะได้รับผลประโยชน์ นะคะ จากเราแค่นั้นเอง ไม่ใช่เรื่อง ความจริงใจนะคะ เขาก็ยังเป็นคนเจ้าชู้ เขาก็ยังเป็นคนที่คุยหลายคนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาเงินซื้อความรักนะชาวราศีมีน เพราะว่าที่แม่หมอเห็นขึ้นมาเนี่ย คุณจะเอาเงินซื้อ สิ่งที่คุณต้องการ ซื้อใจ ซื้อความรัก เพราะฉะนั้น เขาก็ได้ใจนะสิ เขาก็ได้ในสิ่งที่เขาต้องการนะสิ เพียงแค่พูดให้เรานั้นชื่นใจ พูด เอาใจเรา เขาก็ได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วนะคะ แต่เขาไม่ได้ให้ใจคุณในลักษณะที่จริงใจนะ ไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะ ท่านที่มีคนคุยกันนานแล้ว แต่ยังไม่เคยที่จะชัดเจนสักทีนะคะ ไม่เคยที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์สักทีเนี่ย คุยกันมา 2-3 เดือนแล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะ กับคนนี้ คนมีคนคุยนะคะ จะดีหรือเปล่า คนนี้จะเป็นคนที่ใช่ไหมในอนาคตนะคะ <laughs> โอ้ เห็น แม่หมอเห็นละ นะ เห็นหน้าไพ่ก็ค่อนข้างที่จะ เสียวสันหลังวาบแล้วนะคะ ชาวราศีมีน ไม่ได้จริงใจค่ะ เขายังมีคนคุยอยู่ตั้ง3คนนะ มีเราแล้วก็มีคนอื่นตั้ง2คน เพราะฉะนั้นคนนี้ก็ยัง สร้างความ เจ็บปวดให้กับเรา ถ้าเราจะไปต่อนะ มัน ไม่ได้จริงใจกับเรานะคะ The Devil ก็คือความหลอกลวงอยู่แล้วนะคะ ความที่ต้องการแค่ รูปร่างหน้าตาอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของ การสัมผัสทางกายนะคะ แค่นั้นเอง กิเลสตัณหาราคะอะไรอย่างเงี้ย ถามหาความจริงใจซึ่งจะยังไม่มีให้คุณเลยนะคะ บางท่านก็ มีคน เข้ามาชอบมาจีบ แต่ก็ไม่ใช่ความจริงใจนะคะ เป็นการที่เขาต้องการที่จะได้รับผลประโยชน์ เรื่องของการเงินให้เรา support ให้เราช่วยเหลืออะไรอย่างนี้นะคะ ท่านที่มีคนที่เราชอบเขา มีคนที่อยู่ในใจ แต่เขาก็ยังเจ้าชู้อยู่ เขาก็ ไม่ได้ที่จะจริงจังกับเรานะ เขาก็ยังมี คนคุยหลายคน คุณดันไปหลงชอบคนเจ้าชู้น่ะสินะคะ ขอบทสรุปให้ชาวราศีมีนนะคะ แม่หมอบอกไปหรือยังว่าสำหรับ ท่านที่มี อยู่บ้านเดียวกันกับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวด้วยการที่ดื้อใส่กันการที่ไม่ยอมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะปัญหาเดิมๆปัญหาซ้ำๆก็ยังเกิดขึ้นอยู่นะคะ ไม่มีเหตุผลกันเลยเนาะคุยกับคนในครอบครัวไม่ค่อยรู้เรื่องประมาณนั้นนะคะ เป็นยังไงบ้างบทสรุปชาวราศีมีน ยังหนีไม่พ้นนะคะในเรื่องของคนที่จะมาเบียดเบียนในเรื่องของการเงินเรานะคะยืมเงิน แล้วเราจะไม่ได้คืนอันนี้เตือนมากๆเลยนะคะระวังคนมาหลอกเอาเงินเราด้วยนะคะพูดแล้วไม่ทำตามคำสัญญาพูดแล้วไม่ทำตามคำพูดบอกว่าจะให้วันนู้นวันนี้แต่ก็ชักดาบเราซะงั้นเลยนะคะถูกหลอก ให้เสียเงินเสียทองกับเขา ยืมแล้วก็ไม่ให้คืนยืมแล้วก็มีปัญหาทะเลาะกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็ขอให้เป็นแนวทางเอาไปเป็นใน ข้อคิดในการที่จะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการเงินด้วยนะคะชาวราศีมีนเนาะ อยู่ของเราอยู่เงียบๆนั่นดีที่สุดแล้วนะคะ อย่าไปวุ่นวายกับใครในช่วงนี้ เนาะวุ่นวายแล้วเสียเงินนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะถ้าชอบคลิปที่แม่หมอทำก็กรุณากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะหรือสนใจที่จะเปิดดวงชะตากับแม่หมอโดยตรงนะคะก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้แม่หมอได้ฝาก ID ไลน์ของแม่หมอที่ใต้คลิปไว้นะคะไปแล้วสวัสดีค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะ